โอ้ย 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 เฮีย เฮีย
สุเหร่าอ่ะ
ไอ้โจ๊กขึ้นมาดิคนนึงอ่ะ
ไม่คุยกับมึงอ่ะ
โจ๊กขึ้น33มาดิคนนึง
คำถามพี่อะไรวะ
มันนั่งข้างหลัง
พี่อะไร
เฮ้ยเนี่ยสีแปะของใครอ่ะ
เขาบอกว่าขอคุยกับนะจี
เอาทำไมรถมีสองคันอ่ะ
บ้านจีอยู่ไหนบ้านจีอยู่ไหน
อ้าว
รถใครรถจีเหรอ
มันรถไปบักใช่ไหมเนี่ย
ไปส่งกระลาดหน่อย
ไหนนั่งหลังไอ้คนนึงนี่
อะไรนะครับพี่เปาว่าอะไรนะ
เปล่าครับเปล่าครับลุงทอม
เอ้าทำไมมีสองคันนะฮัลโหล
ฮะ
พี่เปาขับอีกคันนึง
เอ้า
ว่า เอ้าแล้ว
เอ้า
ของพี่เปามันเขียวๆอ่ะ
ไม่เป็นไรได้หมดได้หมดได้หมด
ได้บทเฉย
เดี๋ยวขอไปลองก่อน
พี่ไปไหนมาพี่
เนี่ยไปขับรถเนี่ยไปขับคันนี้แล้วซีรีส์แปะของใครอ่ะเอ็ก
อะไรนะพี่
เอ็กไปส่ง
เก็บรถ
ซีรีส์แปะของใครอ่ะ
มีสองคัน
ของผมไง
ใช่เอาใช่เหรอมึงเอาซีรีส์แปะมาจากไหนอ่ะ
มึงคุยหน่อยดิ
เฮ้ยขอขับ33หน่อย เฮ้ยเฮีย โอ้โห โอ้โห โอ้ เอา
ทำไมมันมีสองคัน
โอเค
เฮ้ยโอ้
แค่ลองเฉยไม่ได้ขับไปเล่น story ลองเฉย เฮ้ยโอ้โหมัน เฮ้ยมันไม่เหอะมันทำไมมันหนักอย่างเงี้ย เฮ้ย อุ้ย มันเบะทำไมมันรถมันหนักอย่างเงี้ย อุ้ย เฮ้ย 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 ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ย โอเค ไม่มันรถมันบั๊กเดี๋ยวพี่เอาไปคืนเขาก่อนครับมันน่าเกลียด แต่รถมันหนักจริงนะ นี่ขนาดไม่เต็มหลอดนะเนี่ยไต่ได้ปะ โอ้รออะไรอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อ โอ้ย โหเหี้ย โอ้ มีเบรกมือด้วยเหรอ มีเบรกมือด้วยเหรอ ฮะ ไม่ต้องไปไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนึง ไม่รู้ครับพี่ขับรถอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งมีเบรกมือด้วยอ่ะ สวัสดีเอสด้วยครับสวัสดีลุงแม็กด้วยครับ ใช่เหรออ๋อโอเค แต่ว่าพี่เบรกมือไม่ได้เด โอ้โหเฮียแม่งปลายแม่ง เขาว่าเนิน360เลยเหรอคันเนี้ย ไอเฮียสุดไปไหนอะ โอ้โห โอ้ย อ๋อเบรกบูทด้วยเหรอ พี่ขับธรรมดาแล้วกัน แต่มันนิ่งมากเลยอะ แล้วเราแบบขับแบบธรรมดาตอนแรกซูเปอร์สมมติว่า320ใช่ป่ะ แบบไม่บูทนะไม่เบรกบูทนะปกตินะวาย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  อุ้ย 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 โอ้ย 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 เฮีย เฮีย โอ้ยเบรกโคตรดีแชท เดี๋ยวลองเลี้ยวขวา โอ้โห อันนี้ลุงจูนเองเลยเหรอ อันนี้ลุงก็จูนเหรอ หรอ ทำไมลุงจูนเบรกมันดีจังวะ